สุขสบายดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้พามาเบิ่งหน้างานที่แบบ ถึงกับ จังไดล่ะ เขาตาจนขึ้นจังไดล่ะมันเบิดอีหลีครับ งานก็หายากครับบ่ดินก็หาบ่ได้ครับ แต่ว่าลูกน้องก็ตกงานจอดกันหลายอยู่กันหลายครับนี่ มาอยู่กันที่งานป๋าเหลาคนดังครับ คุณนะ บ่ธรรมดาเลยครับคุณ มาหลอกหน้าเจ้าของครับ เบิดคักแปลนเอิดเติด นี่แหละข้อเสียของ200ครับ งานมันเฮ็ดเร็วมันออกเร็ว งานมันก็ต้องหาเพิ่มครับ บ่ดินแล่นบ่ได้ครับ ยิบ ปั้นเลยครับ เรื่องดินเป็นน้ำอยู่ไม่เอา อันนี้ครับมันก็เป็นสูตรอย่างหนึ่งครับ เฮาสิหลอกหน้าเอาหน้าเฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันได้ครับเฮ็ดจังได๋ <laughs> ชิบหายหน้าเบิดจังซี่เบิ่งเอา อันนี้ปั้นเฮ็ดทางแล่นซื่อๆเด้อครับเพราะว่าสิลอกเบิดหน้านี่ครับสิลอกเบิดนี่เลย
โอ้บ่นุ่มแม่มากว่ะ
งานเล่นเบิดพุ่นน่ะดินมึงไง ยีด มันเอาบ่ได้เหรอครับ ทางมันออกบ่ได้ มันนี่คนก็สิซื้อดินคนก็เลือกดินมานี่ ดินสะดินคู่บ่เอา โอ้สงสัยขุดสะครับล่วงลงเลิกมันน่ะ เบิดเลยเด้เฮ็ดจังไดครับ พูดเออ <laughs> ดินน่วมไหม ตายนี่เขาต้องเอาดานน้ำปูครับ ต้องเอาดานน้ำปูแลน สงสัยเจาะเอามาปูเสือ
พี่บ่าใครหลอกหน้าวะ
เฮ้
นี่แหละนี่โลกันเลย
ครับหน้าพี่บ้าครับนี่ครับ
เออหมานหมอ
หน้าซีไรครับลอกเบิดนี่เลยครับ ขายจนหัก
หลอกเพียงพ่อนี่แหละหลอกมาเมียนาน มันจะไหววะล่ะ
เฮ้ยต้องลงมาเบิ่งวะนุ่มนับนุ่มนับนุ่มนับเลยไหม เบิ่งไหม ไปเหยียบไปแง่งเลยเอาไปขายโอ้ เฮ้ย ไม่อยากหักเลยบ่อดินไหม นี่อะไรพี่ผมจะออกไปถ่ายไกลๆบ่อยากเบิ้งนี่เบิ้งปลาเราเนี่ยแหละครับม่วนครับได้ความรู้ ขึ้นเอกเนาะขึ้นเอก ทั้งหนุ่มทั้งนวม ไหนนี่ นี่ มัน JO นี่ออกมาได้นี่เป็น JO เอ้า สลักเจ้าหายบ่
นะ
สลัก
กดใส่กระบอกมันรุดแล้ว
พูด เฮ้ยมุนปันห้ำเลยวันนี้ เฮ้ยพูดนะ
รถจะทางขายกับพ่อหรือมั้ง
เอาลงมายืนอยู่ตารางนี่ครับเพียงข้อครับ จากพื้นหน้าผู้อื่นน่ะ แท้นี่อยู่เพียงข้อเลย อันนี้แค่ปูทางแลนนะครับเพราะว่าถ้าล้อมันแห้งมันต้องมีทางแห้งครับ บางเขตโน่นดินแดงนี่ เกี่ยวเขาแล้วปุ๊บเขาจะเอาแมคโครเขามาเลยครับแมคโครเขามาเขาจะปั้นทางขึ้นครับ ปั้นทางขึ้นเขาไปหาบอดินครับ เพราะว่า บางเขตนี่มันเป็น หน้าปังครับน้ำซับตลอด ทางมันน้ำมันมีโอกาสได้แห้งครับ เขาจะเอาแมคโครมาปั้นทางครับ ปั้นทางไว้มันตากแดด
แล้ว ตั้งจอดแล้ว
จักเดือน แล้วก็ยัง
ถ้าเดี๋ยวไปรอบหน้านะ
สิบหายไปเลย ยับ อัน เอ้ย ด่านล้วนๆครับข้างล่างเป็นด่านนะครับดินเท่านี้
ไม่ได้หรอก
ฮะ
ไม่หรอก หน้ากูมีหอด ดินดาน
มีทุกอย่าง บ่มีแต่เขา เอ้ย แก้ไงครับแก้ไงแก้หน่อย
ผมก็ต้องไม่มาผมว่ากันว่าเพื่อพี่
เพื่อน
ว่า ไอ้กินตัวเท่วะ เห็นทางเขาหน้าครับพี่น้องเห็นทางเขาหน้าครับ
<laughs> แค่
ไว้เฮ็ดสวนเกษตรที่ทางพุ่นนะ
พอมึงว่าอันแค่หลอกทางขายนี่บ่มีหม่องสิขายแล้วแต่หลอกทางกันซื้อนี่
ที่นี่ก็เลยตัวไม่โค200เนาะ
จะได้ครับหน้าข่อยครับเฮ็ดจังไดก็ได้ครับหน้าข่อย หน้ากูตัวกูเฮ็ดจังไดก็ได้ เอา ที่รอคือสิขุดซะ ที่รอคือสิขุดซะ
เฮ็ดแต่หน้าสมเฮ็ดร่อง
ผสมยัง ผสมยัง
สม หญ้าไว้กับไอ้ สนู
ข่อยเห็นน็อตเจ้าอยู่ลุง ข่อยเห็นน็อตเจ้าอยู่ว่ะ
ใจเย็นใจ
ปูน
เดี๋ยวมาตีล่ะ
โอ้ข่อยว่าอีหยังเนาะไฟตก น็อตเบอร์24แม่นวะ
เออ เดี๋ยวมา เอ้า กูบอกว่า3 คันอยู่เนี่ยล่ะ โอ้โห กูลำเมียเลยว่ะแต่ละลูกพี่
เบิดครับเบิดอีหลีครับมาเอาหน้าเจ้าของละเบิดคักแล้ว
บ้าน่าจะของอยู่เตะ
ซื้อมาเด้อ โอ้หน้าพี่บ้า
พี่เขาจะ2,000ดิ ถ้าหาอะไรนี่
ซื้อเบิดนี่ มันลงได้แต่มันขึ้นไม่ได้
บ้านคุณดังฮอดคุณฮอดบ้านแม่งมันตุงเหรอ
มันแม่งไม่มีหมองลงบ่
ตาตื่นมาในตีสี่เมตรหน้าผู้เดียว
ไปหาเจาะเนี่ย มันแม่งว่ะ
มืด
เนาะ
เป็นหัววะ
หัวมันตันละมั้ง เราเอาไปปลูก
โอ้มีหกเอาเลย แกยาหลังยางแห้งแบบเยี่ยม
บอกแกเหยียบเงี้ย ข้างกระจกความเนี่ย รอกับพี่อยู่นั่นแหละ โอ้ยดำไปดำ
เดี๋ยวว่ากูส่งกูไปขำไก่ทำน้ำหมุนจวดเลย
ได้หรอเออ
มันลงบุรเทียเนาะ
ตาย
ใจสวย
นี่รถดำหากินเองครับ
ปัดจนหอดกระแทกเลยมันได้เข้า
อันนี้ไม่ได้เทศกินนะครับหากินเองเฮ็ดกินเอง อุ่นกับเขาเอง เบิดผู้ยาง
มีแต่คนบอกว่าไปเที่ยวแดง บักเตี้ยก็สิเอาเด้อ
ไปจอด
เออ
ตั้งแต่บ้านมันยังทงดีไหม
บักผู้ใหญ่บ้านนี่บ่ไงเลยว่าซั่นไปเลยเฮา
ต้นว่าใน อันสลาบันดูไหม
จอดแต่ทางเข้าไปเลยว่ะ
โอ้ยไปเลยบ่ ยังล่ะ
เบาๆเด้อว่า
ยายนั่นเพิ่นบอกให้เจ้าไปหาอยู่โอ้ยกูบอกพี่นางไปหาอยู่เนาะกันสิสั่งก็สั่งว่าเจ้า
โอ้แล้วมันว่า
ผู้ใด
แล้วบ้านเจ้าที่ตายบ่ว่าซั่น
ยายหยังก็
พี่บินเนี่ย
ฮะ
น้องเจ้าเนี่ย
พี่เมีย
โอ้ ไปเทศแล้วบ่
พี่ไปเที่ยวแรกแล้วค่อยๆเด้อ
อ๋อพี่เมียฟุกแหมยายหยังก็
โอ้ย
เออ
นั่นล่ะหมูบ่ผ่านครับแล่นไม่ใช่เขากระดาหมูรถดำนี่เบิ่งเอา เขาจะแค่ใจเขาก็สะเทือนใจแล้ว ต้องเว่ายังหลายเลย
มาหกจะมาเกียรตินะมึง
เกิดมาอีก
ห่วย เอ้ยบอกเก่าเฮาแล้วซั่นตายก็รออยู่นี่แหละบักเทียนบ่ต้องว่าเฮา สมดีนี่
เนี่ยนะ
โอ้ ถ้าแม่กูเรียนนี่ลองเขาก็บ่ติด ตายเลยว่ะอยากลองไหมเอ้ย ใส่กูน้อยโพดหลายเว้ย
ของใส่ผิดกันบอกว่าใส่สองตักสองตักมาสู่
บ่ได้บ่ได้
คุณ มึงเปียกกูตายกูหรอก
เฮ็ดไปทั่วแล้วเบิ่งดินเปียกบ่นี่เอา
บ่นำเสีย
ดินบ่นี่ยังกล้าแล่นอยู่เนาะเบิ่งเอา
เอาแม่นหอดอีสานเลย
มาแล้วครับจอดวันนี้ก็หาแนวอยู่แนวกินกินเอง
โอ้ยกับไปมามันอยู่ว่าลาบไปทั่วเลยตัวเองกินจะได้กินไปดอก ตัวมันมากไม่ไหม
เอาบอกลำไยผู้ใดเอามาแจกอยู่ขึ้นได้ทุกคน ลำไยนี่ ฮะ เกี้ยนถือทุกคนทุกคนดู
ผู้ดำเลยไปรับ
มันสจแจกลำไย
ได้ยังมึงประโยชน์ ไม่เท่ามึงตัวซื้อมาแจก
เบิ่งดังอะเด้อมัน
ลูกเคยบ่ได้แดกปืนได้กินเบิด
อามอน มันมาหยังนั่น ฮะ อะไรมาหยังนั่น วันนี้ก็ กินข้าวแลงข้าวง่ายน้องกันครับ หากินเองครับ เฮ็ดซอยกันเบิดบ่ได้ทาเทศกินครับ